ในส่วนของแมลงนะคะ เราจะเห็นว่ามีความหลากหลายมากๆเลย ซึ่งการที่เขาจะมีความหลากหลายอย่างนั้นเนี่ยหมายความว่าเขาได้อยู่อาศัยแล้วก็ดำรงชีวิตอยู่ในระบบนิเวศที่ดีแล้วก็สมบูรณ์ ซึ่งการที่บ้านเราเป็นเมืองร้อน ประเภทของป่า หรือความหลากหลายทางระบบนิเวศในเมืองไทยเองก็มีที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของพื้นที่ป่าชายเลน ก็เป็นพื้นที่ที่เป็นป่าที่สำคัญบริเวณชายฝั่งนะ นอกจากที่เราจะทราบอยู่แล้วว่าพื้นที่ป่าชายเลนเป็นที่อนุบาลสัตว์น้ำแล้วเราต้องรักษาไว้ เราต้องปลูกทดแทนถ้ามันหายไป แต่เราก็จะพบนะคะว่าแมลงที่สำคัญก็จะอยู่ในพื้นที่ป่าชายเลนเช่นเดียวกัน เพราะว่าเขาก็จะได้ใช้ประโยชน์จากพืชพันธุ์จากป่าชายเลนด้วย ไม่ว่าจะเป็นผึ้งหรือชันโรง ถ้าในพื้นที่ไหนมีป่าชายเลนที่สมบูรณ์ก็หมายความว่าจะเป็นแหล่งน้ำหวานที่ดีได้ด้วย ก็สามารถที่จะมีทั้งผึ้งและชันโรงอาศัยอยู่ได้ หรือเราจะสามารถเก็บผลผลิตน้ำผึ้งจากพื้นที่เหล่านี้ได้ ถ้าเกิดป่าสมบูรณ์มากๆนะคะ อย่างพื้นที่ป่าชายเลน หรือว่าในพื้นที่อื่นๆค่ะของประเทศไทยนะคะ